สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่เกม Crisis Action กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่น PVE Hard กันนะครับ เอาล่ะ ก็อยากจะบอกว่ามันลำบากมากนะครับ ในการหาผู้เล่น <laughs> ไป ก็วันนี้ ได้รับเชิญจาก มีแขกรับเชิญนะครับผม ก็เป็นรองกัปตันทีมของผมเองนะครับ ก็เป็นคุณว่านนะครับผม อันนี้ขอไม่พูดมากแล้วกันนะครับ ก็ บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้อาจจะไม่ชัด คลิปอาจจะไม่ชัดเท่ากับ คลิปที่ผ่านๆมานะ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือหุ่นยนต์เมื่อกี้นะครับ หลายๆคนเรียกว่าโดรนนะครับผม ก็ สมชื่อมันนะครับโดรน <laughs> ระวังโดรนมันยิงแล้วกันนะ มันจะออกมาทุกๆรอบที่ 3 6 9 แล้วก็ 13 16 19 นะครับ สิ่งที่เน้นก็คือต้องยิงมันก่อนนะ ถ้ายังไงอะ ศัตรูอื่นไว้ทีหลังนะครับ พยายามฆ่ามันให้ได้ก่อน อันนี้ก็ซื้อไอเทมเข้ามานะครับผม ก็จะเป็น ไอเทมกระสุนปืน แล้วก็เพิ่มแรงยิงนะครับผม แล้วก็เปลี่ยน reload ไวนะครับ มันยากหาผู้เล่นยากตรงที่ จะไม่ให้มีคนโปรเข้ามาด้วยนะครับผม เพราะจะอัดคลิปมันนะ มันจะออกมาเบิ้ล2รอบนะครับเหี้ยมึงบินไปไหนได้ไอ้สัส ถ้าเราเห็นไอ้นี่ก็เก็บแล้วยิงทิ้งแม่งไปเลยนะครับผมมัน ไร้ประโยชน์นะครับ ปืนที่ใช้ในนี้ก็ตอนนี้ก็เป็น Death Knight Level 9 นะครับผม เดธเนี่ยมันลั่นกระสุนเร็วก็จริงนะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ยิงไม่โดนนะครับก็คือ กระสุนพวกนั้นนี่คือแบบ เท่ากับเอามาปาหัวหมาเล่นนะครับผม รอบที่9จะมีบอสผู้หญิงออกมานะครับ รอบที่10ก็เป็นบอสตัวอ้วนนะครับผม มันแหลกๆยังไงไม่รู้นะ เล็งโดนแต่มันไม่ตรงนะครับ เอ้ย เล็งตรงแต่แม่งไม่โดนนะครับผม โอ้ หลายๆคนอยากดู PVE Hard นะครับ ก็วันนี้ก็มาทำให้ดูแล้วนะ อ้าว ไม่ได้ตั้งใจนะครับ จริงๆแมงมุมพวกนี้เนี่ย แมงมุมหุ่นยนต์นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าใครยิงไม่แรง หรือว่าต้องการความเร็วนะครับ ก็คือให้วิ่งสวนมันไปเลยนะครับ มันก็จะระเบิดของมันไปเอง ไม่ต้องไปยิง แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการคะแนนเนี่ย ก็ต้องยิงนะครับ ออกมาวะ จะไม่ได้ รอบ15จะมีบอสออกมาอีกตัวหนึ่ง รอบที่16หุ่นยนต์จะออกมานะครับ หลายๆครั้งนะปัญหามันอยู่ที่เป้าอัตโนมัตินะครับผม คือว่ากูจะเลือกยิงศัตรูอีกตัวหนึ่งแต่ว่าแม่งหน่วงไว้นะครับหน่วงไว้ ไม่ให้ไปยิง คือเลื่อนยากนะครับเพราะว่ามัน เหมือนกับว่ามันจะให้ไปเล็งศัตรูอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ย ไม่น่าเก็บเลยนะครับผม ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ จอร้อนอีกแล้วกู รอบที่20ก็พยายามอยู่ห่างๆเพื่อนไว้นะครับผม บอสเนี่ยมันไม่น่ากลัวนะครับกลัวแต่วงแดงของเพื่อนนะครับผม น่ะกูว่าแล้วไง มาทำไมมึงมาทำไม ดูพอวงแดงเราขึ้นปุ๊บเราเดินขยับนะครับผม จะเติมกระสุนถ้าจะเติมกระสุนเราก็ให้วงแดงมันขึ้นก่อนแล้วเราก็ค่อยเติม เย็ดแม่ง บอส ถ้าเกิดยิงที่ตามันได้ยิงที่ตามันครับ จะเห็นตามันอยู่นะ อุ้ย จะมีตาแดงๆอยู่นะครับผม ตาแดงๆเนี่ย ถ้ายิง พลังมันจะลดเยอะนะครับ กูตายแน่ กูตายแน่อย่างนี้ ไอสัตว์ศึกตกรู อือหือ โอ้ โอ้ยเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจ จะคิวบอสนะครับ จะแบ่งแต้มให้คนอื่นเขา แต่ก็โอเคแล้ว น่าจะ SS กันทั้งหมดนะครับ เอาล่ะ อาจจะใช้เหรียญเยอะไปหน่อยนะ เพราะว่า จริงๆมันไม่ควรที่จะเยอะขนาดนี้นะครับ รางวัลก็เฮี้ยมากด้วยนะครับผม ไอสัตว์เอ้ย ก็ยังดีวะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราใช้การ์ดเดือนนะครับผม ตอนเนี้ยรางวัลพิเศษการ์ดเดือนจะเห็นอยู่ด้านบนคำว่าคะแนนของฉันนะครับ มันก็จะเพิ่มให้อีก1เท่านะครับผมสำหรับคนที่ใช้การ์ดเดือนนะ ก็จะได้แต้มอัปเกรดอีก1เท่า แล้วก็รางวัลที่เป็นด้านซ้ายนี่นะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ ถ้าเกิดใคร ดวงดีหน่อยก็อาจจะได้เป็นชิ้นส่วนของ Death Knight Dark Knight มานะครับ หรือว่า Storm Knight หรือว่า ชิ้นส่วนพวกที่มันอัพปืนได้นะครับผม เอาละก็เดี๋ยว ในเรื่องการอธิบายว่าจะต้องทำอะไรบ้างก่อนเตรียมตัวยังไงในการที่จะ เข้าไปเล่น PVE Hard นะครับผมจะต้อง มีปืนแบบไหนอะไรยังไงก่อนยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ ในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม